สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต ทุกท่านจะได้พบกับเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตในการประกอบธุรกิจได้ครับ วันนี้เสนอเรื่อง คุณประโยชน์ที่ควรได้รับจากการสัมมนา ผู้ฟังทุกท่านครับ นานมานับร้อยปีนะฮะในโลกใบนี้เรื่องของการประชุม ก็คือ meeting เรื่องของการสัมมนาหรือ seminar นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขยายตัวในแง่ของการทำธุรกิจการประกอบธุรกิจ ในทุกวิชาชีพครับเรื่องของการประชุมการสัมมนาการเสวนาการสนทนาการพูดจาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องมีควรมีด้วยครับวันนี้ครับ ดับเบิลยู แอล ดี ซี เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณประโยชน์ที่ควรจะได้รับจากการสัมมนาซึ่งคณะทำงานคณะผู้บริหารรวมถึงที่ปรึกษาเนี่ยให้ความสำคัญมากๆขออนุญาตนำมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ครับ สิ่งที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ให้ความสำคัญแล้วเล็งเห็นว่าผู้ที่เข้าร่วมการสัมมนานั้นควรได้รับประโยชน์ เรามุ่งเน้นมากๆเลยดังนี้ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่เข้าการสัมมนานั้น จะต้องได้รับกับ บรรยากาศที่น่ารักแสนอบอุ่น เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นครับ คำว่าประชุมหรือสัมมนาเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วนะครับผู้คนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเอือมระอาหากการประชุมนั้นๆไม่มีคุณภาพการสัมมนาครั้งนั้นเนี่ยต้องมานั่งฟังอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นใดๆก็จะไม่มีคุณค่าเท่าไหร่นะครับเป็นเพียงได้ชื่อว่าเป็นผู้มาเข้าร่วม แต่หากผู้ที่เข้ามาสัมมนานั้นเขาได้พบกับบรรยากาศที่มีความสุขบรรยากาศที่อบอุ่นบรรยากาศที่น่ารักความรู้สึกเขาจะดีจิตใจเขาจะเปิดหูเขาจะเปิดกว้าง สิ่งต่างๆก็จะปรากฏ ต่อมาข้อที่สองคือการแบ่งปันประสบการณ์อันทรงคุณค่าไม่ว่าจากของผู้เข้าร่วมสัมมนาเองหรือจากตัวของวิทยากรผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับครูโค้ชผู้ถูกสัมภาษณ์ การแบ่งปันประสบการณ์อันทรงคุณค่าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากสิ่งเหล่านี้บางครั้งหลายๆ ครั้งไม่สามารถหาได้ตามร้านหนังสือหรือห้องสมุดด้วยเหตุนี้ครับการแบ่งปันประสบการณ์อันทรงคุณค่าจึงมีมูลค่าที่สูงมากทีเดียวครับประสบการณ์ของผู้คนในสังคมเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าหนังสือทั้งห้องสมุดฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงต้องพึงมีครับ ต่อมาที่ขาดเสียไม่ได้ในข้อที่สามคือการสำนึกรู้คุณผู้มีพระคุณครับ เนื่องจากทุกๆวิชาชีพนั้นก็จะมีผู้ให้กำเนิด การที่เราอยู่บนโลกใบนี้เราเกิดขึ้นมาเรามาจากบิดามารดาผู้ให้กำเนิดครับแต่ในวิชาชีพต่างๆนั้นก็จะมีผู้ที่ชักชวนผู้ที่เป็นผู้บริหารผู้บังคับบัญชาผู้ที่ให้โอกาสการที่เราสำนึกรู้คุณด้วยการขอบพระคุณผู้ที่มีพระคุณเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตนั้นมีแต่ความเจริญสิ่งเหล่านี้ต้องมีครับ สี่ครับ การแนะนำความเป็นมาของผู้ที่เข้าร่วมนะครับถ้าหากมีโอกาสในรูปแบบของการทำสัมมนาเชิงปฏิบัติการความเป็นมาของแต่ละคนนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่า คนทุกคนบนโลกใบนี้ต่างเป็นครูของกันและกันคนทุกคนคือครูทุกสถานที่คือโรงเรียนการที่เราจะก้าวหน้าได้นั้นหากเรามองทุกคนเป็นครูไม่ใช่มองคนเป็นศัตรูอยู่ร่ำไปเราจะมีแต่ได้รับได้รับและได้รับครับ ต่อมาข้อที่ห้าคือผู้ที่เข้าร่วมการสัมมนาควรได้รับการปรับวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำครับคนบางคนคิดไม่เป็นคนบางคนคิดเป็นแต่คิดไม่ดีคนบางคนคิดดีแต่ไม่มีวิธีการพูดคนบางคนพูดดีแต่พูดแบบไม่คิดคนบางคนเนี่ยพูดออกไปเนี่ยพังพินาศหมดเลยปิดท้ายคือวิธีการกระทำครับการสัมมนาครั้งนั้นๆจะทรงคุณค่าเมื่อจบการสัมมนาแล้วมีเส้นทางให้ก้าวเดินมีวิธีการทำแบบมืออาชีพดังนั้นครับการได้รับการปรับวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ก่อให้เกิดสิ่งดีขึ้นในระยะยาวครับต่อมาข้อที่หกคือการจัดลำดับความสำคัญของการพูดจาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะผู้เข้าร่วมการสัมมนาเนี่ยจะมีมูลค่าและคุณค่าสูงยิ่งยิ่งขึ้นหากรู้ว่าควรพูดจาอย่างไรมีการจัดลำดับที่ชัดเจนนะครับไม่สูญเสียเวลาเปล่าเนื่องจากมนุษย์ทุกคนไม่สามารถนำเวลาที่ผ่านพ้นไปนั้นนำกลับมาได้ดังนั้นเมื่อเขาจะต้องสูญเสียไปนั่นคือเรื่องของเวลาเขาควรจะได้มานั่นคือองค์ความรู้ที่งดงาม ต่อมาข้อที่เจ็ดฮะผู้เข้าร่วมการสัมมนาจะได้รู้จักกับถ้อยคำประโยคที่ควรพูดไม่ควรพูดคำควรเลี่ยงคำควรหลบคำไหนควรพิมพ์คำไหนควรโพสต์เห็นไหมครับเมื่อเรารู้หลักการแบบนี้แล้วเนี่ยการเข้าร่วมสัมมนาครั้งนั้นๆจะไม่สูญเปล่าครับต่อมาข้อที่แปดผู้ที่เข้าร่วมการสัมมนาควรมีความกล้าในการแสดงออก เราพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไม่มีความกล้าแม้แต่นิดเดียวถือว่าล้มเหลวนะครับความกล้าเป็นสิ่งที่ควรสั่งการมาจากภายในเมื่อเรากล้าในการแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับความสำเร็จไม่เคยวิ่งเข้าหาคนขลาดเขลาฉะนั้นเราไม่ควรก้าวร้าวแต่เราควรกล้าแกร่งแล้วก็แสดงออกได้ดีครับต่อมาข้อที่เก้าคือทราบขั้นตอนการเตรียมการก่อนที่จะไม่ว่าจะเป็นคิดพูดทำมนุษย์เมื่อมีขั้นตอนเป็นของตัวเองรู้ถึงวิธีการกระบวนการหลักการนะครับมีวิชาการอยู่ในจิตใจเนี่ยมนุษย์เมื่อมีขั้นตอนนะครับเขาสามารถถักทอความสำเร็จให้กับชีวิตได้อย่างทรนงและมีคุณภาพนี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นในการเข้าร่วมการสัมมนาครับและข้อที่สิบเป็นข้อสุดท้าย ทุกการสัมมนาหากก่อให้เกิดความมั่นใจ สุขใจ ประทับใจ สนใจ เข้าใจ ตัดสินใจ ภาคภูมิใจและสบายใจครับ ในฐานะของคนที่มีคุณค่า มีคุณภาพทางสังคม กลายเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี เป็นนักพูดนักสื่อสารที่ดี เป็นผู้ที่ถ่ายทอดแบบมืออาชีพ การสัมมนาครั้งนั้นๆ สำเร็จและ success ครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม เราเป็นสถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชน ใครเจอเราเขาโชคดีนะครับ ฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่นำมาส่งมอบให้กับผู้ฟังทุกๆท่านในวันนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ